หนึ่งศูนย์เก้าครับ นานๆทีที่จะขึ้นมาถ่ายบนนี้นะครับ ฮิตาชิ ตอนนี้สี่ศูนย์แปดอยู่ที่วังกากนะครับ เฮ้ยน้องหมา เกือบ สี่ห้าศูนย์เจ็ด ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า ฟิวไปไหนแล้วนะ
ทางบริการ
ตอนนี้สี่ศูนย์แปดไปรอทางอยู่ที่วังกากแล้วนะครับ
สถานี
อ่า
รถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เก้า
นี่แหละฮะ
จากไปรษณีย์กลาง
นานๆทีฮะ
ปลาย
หนึ่งศูนย์เก้าที่จะขึ้นมาถ่ายบนสถานีนะครับ
ร้อยแล้วประดาเป็น
ไม่ได้มาถ่ายบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ตามขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
จะบอกว่าตอนที่ถ่ายสองหนึ่งหนึ่งเนี่ย เจอไอ้ลุงที่สาดน้ำด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะที่ผมยืนอยู่นะ ผมไปยืนอยู่ฝั่งหนึ่งมันไม่เห็นผม ตอนมาถ่ายหนึ่งศูนย์สองผมไม่เห็นมันนะ แต่ผมเห็นถุงสีดำ จำได้ขึ้นใจเลยว่ามันมานะครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าวันใดที่หนึ่งศูนย์เก้ามาเนี่ย มันจะไม่มานะครับ แต่วันเนี้ยมันขึ้นขบวนสองหนึ่งหนึ่งไปแล้ว นะครับ มันก็มาสี่ศูนย์แปดไม่ได้ เพราะว่าสี่ศูนย์แปดเนี่ยมาจอดที่วังกาก็จริง แต่หนึ่งศูนย์เก้ามันไม่ได้จอด นะครับ มันก็เลยไม่มานะฮะ อันนี้ผมเดานะ นานๆทีฮะที่จะขึ้นมาถ่ายบนนี้หนึ่งศูนย์เก้า ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะฮะ ยังไม่เปลี่ยน